แถวอ้อง ภูธรเมืองมุกดาหารนำข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบนายมาเพื่อประกอบพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมบัดนี้พร้อมแล้วออก
วัตถุประสงค์ของการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมของตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารดังต่อไปนี้ ตามที่ได้เกิดเหตุการณ์ชุมนุมเรียกร้องทางการเมืองอย่างรุนแรงในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และในพื้นที่บางจังหวัดในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งได้มีผู้ไม่หวังดีได้สร้างความวุ่นวายโดยการวางเพลิง เผาอาคารสถานที่ราชการ ธนาคาร ห้างร้านเอกชน รวมทั้งลักทรัพย์ปล้นทรัพย์ในพื้นที่ต่างๆและการลอบทำร้ายเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนนั้น เพื่อเป็นการป้องกันกลุ่มผู้ฉวยโอกาสก่อความไม่สงบในสังคม และเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชน ตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารจึงได้กำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมขึ้น ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมุ่งเน้นการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมดังนี้ หนึ่ง คดีอุกฉกรรจ์และสะเทือนขวัญโดยเฉพาะคดีฆ่าผู้อื่นและคดีวางเพลิง สอง คดีความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกายและเพศ สาม คดีประทุษร้ายต่อทรัพย์โดยเฉพาะคดีลักทรัพย์ชิงทรัพย์และปล้นทรัพย์ สี่ คดีเกี่ยวกับอาวุธปืนและวัตถุระเบิด ห้า การสืบสวนติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับคดีค้างเก่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คดีวางเพลิงเผาศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร หก คดียาเสพติด
ประการแรก ในนามของจังหวัดมุกดาหาร ในนามของส่วนราชการ และพี่น้องประชาชนชาวมุกดาหาร ต้องขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกระดับ ที่ได้ตั้งใจที่ได้ช่วยกันปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นอย่างดียิ่ง นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ อันไม่พึงประสงค์เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ผมเคยได้เรียนฝากกำนันผู้ใหญ่บ้าน เรียนฝากนายอำเภอและพี่น้องปลัดอำเภอตลอดจนเจ้าหน้าที่ปกครองในทุกๆระดับที่ได้ไปพบตามอำเภอต่างๆว่าขอให้เขาปฏิบัติหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุด เขามีภาระอะไร มีหน้าที่อะไรขอให้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด และที่สำคัญ ไม่ว่าจะอยู่ในตรงไหนไม่ว่าจะอยู่ในในตำแหน่งใดก็ตาม ขอให้ระลึกเสมอว่าเขาคือผู้ช่วย ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ปราบภัยและขอพายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้น ตำรวจด้วยประชาไม่ว่าคนเราอยู่ในประชาใจร่วมกัน ที่ใครจะนั้น ไว้ในจิต ตำรวจ